สวัสดีครับท่านผู้รับฟังที่เคารพรักทุกท่าน ผมอาจารย์ไผ่ทองสุข รัตนบริขารพระวัดป่า วันนี้ขอนำหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง มาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟัง หัวข้อธรรมวันนี้ ผู้ที่จะไปพระนิพพานในชาตินี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้มีความสุขความเจริญในธรรมกันทุกท่านทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
การเจริญพระกรรมฐานของบรรดาท่านพุทธบริษัท ที่พระพุทธเจ้าต้องการก็คือว่าต้องการให้ทุกคนไปนิพพาน ตอนนี้การที่ต้องการไปนิพพานก็ต้องหมายถึงว่าการปฏิบัติจะต้องเข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าเบื้องสูงคือเป็นพระอรหันต์ ตอนนี้ก็จะขอพูดเป็นตอนเป็นระยะไป ถ้าหากว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย มีความมั่นใจในปฏิปทา และก็หวังนิพพานในชาตินี้ สิ่งที่จะต้องปฏิบัติเป็นประจำก็คือหนึ่งทานการให้ ทานการให้เนี่ยหมายความเราจะมีให้เวลานี้หรือยังไม่มีก็ไม่สำคัญ ถ้ามีแล้วพอมีโอกาสจะให้ได้เราจะให้ ถ้าโอกาสให้ยังไม่มีหรือยังไม่มีจะให้ตั้งใจคิดว่าถ้าเรามีของที่พึงให้ทานได้เราจะให้ โอกาสใดที่มึงมีผู้รับทานเราจะให้ ตั้งใจว่าอย่างนี้ท่านเรียกว่าจาคานุสติกรรมฐาน เป็นกรรมฐานตัดโลภะความโลภ ต่อมาก็บรรดาท่านพุทธบริษัทต้องทรงศีลให้บริสุทธิ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องเป็นศีลพรหมจรรย์คือศีลแปด เพราะศีลแปดนี่เป็นกำลังใจตัดโทสะความโกรธ หลังจากนั้นก็เจริญภาวนา ภาวนานี่มีสองอย่างคือสมถภาวนากับวิปัสสนาภาวนา สมถภาวนากับวิปัสสนาภาวนานี่ต้องทำพร้อมกันมันแยกกันไม่ออก คือว่าอันดับแรกกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกทำจิตให้ทรงตัว นี่ว่ากันเฉพาะท่านที่ไปนิพพานในชาตินี้นะ แล้วก็หันจิตเข้ามาดูร่างกายว่าร่างกายของเรานี้ไม่ช้าไม่นานนักมันก็ต้องตาย ในเมื่อมีจิตวิญญาณออกจากร่างไปแล้ว มันก็ต้องนอนทับถมพื้นแผ่นดิน มีคนเขาทอดทิ้งแล้วคนที่รักเราที่สุดเวลาตายแล้วเขาเลิกรัก เขาก็ทอดทิ้งไปเหมือนกับทอดไม้ที่ไร้ประโยชน์ ให้พิจารณาร่างกายเป็นสำคัญว่าร่างกายเป็นอนิจจังเป็นของไม่เที่ยง ร่างกายเป็นทุกข์ร่างกายเป็นอนัตตา หลังจากนั้นก็จิตจับพระนิพพานเป็นอารมณ์นี่เพราะท่านที่ต้องการนิพพานเนี่ย ถ้าท่านที่มีความต้องการจะตัดอบายภูมิเด็ดขาด จะมีความรู้สึกว่าชาตินี้ตั้งแต่ชาตินี้เป็นต้นไป ขึ้นชื่อว่าการเกิดเป็นสัตว์นรกก็ไม่มี เป็นเปรตก็ไม่มีเป็นอสุรกายก็ไม่มีเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ไม่มีสำหรับเรา อย่างต่ำที่สุดเราจะเกิดเป็นมนุษย์ที่มีความสุข หรือเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหม ถ้ามีความต้องการอย่างนี้คือไม่ต้องการลงอบายภูมิ ให้พยายามตัดสังโยชน์สามรายการ สังโยชน์สามรายการข้อแรกก็หนึ่งให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี้มันต้องเป็นทุกข์มันต้องตาย ร่างกายของเราที่ทรงอยู่นี่มันต้องตายตายแน่ มีความเชื่อมันร่างกายต้องตายถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ก่อนที่ตายเราจะทรงความดีป้องกันอบายภูมิคือหนึ่ง ยอมเคารพนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ยอมรับนับถือด้วยความเป็นจริง และรายการที่สามต่อไป ตั้งใจรักษาศีลห้าหรือกำหนด10ให้ครบถ้วน อันดับแรกจะรักษาศีลห้าให้ครบก็ได้ต่อไปก็รักษากำหนด10ให้ครบถ้วน ถ้าอย่างนี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคน ที่ปฏิบัติได้อย่างนี้ขึ้นชื่อว่าบาปเก่าๆทั้งหมด ที่ทำมาแล้วแต่ในอดีตกระทั่งปัจจุบัน จะไม่สามารถให้โทษท่านคือเวลาท่านตายแล้วบาปทั้งหมดไม่สามารถลงโทษ คือมีกำลังบุญเหนือบาป แต่ท่านก็ไม่ต้องตกนรกเพื่อการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในการเป็นต้นมาในการก่อน ก็มีอย่างเดียวถ้าตายจากความเป็นคนเป็นเทวดาบ้างเป็นนางฟ้าบ้างเป็นพรหมบ้างตามกำลังใจ พ้นจากความเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมกลับมาเกิดเป็นคน ตายจากคนใหม่ก็เป็นเทวดาบ้างเป็นนางฟ้าบ้างเป็นพรหมบ้างตามกำลังบารมี รวมความว่าไม่ต้องลงอบายภูมิ แต่ว่าถ้าทำได้อย่างนี้ถึงไม่จะกลับมาเกิดเป็นคนก็เป็นคนไม่มากนักไม่นานนักไปนิพพาน ถ้ามีกำลังใจอย่างต่ำ ก็เกิดเป็นคนอีก7 ชาติ ถ้ามีกำลังใจอย่างกลางก็เกิดเป็นคนอีก3 ชาติ ถ้ามีกำลังใจเข้มข้นก็เกิดเป็นคนอีกชาติเดียวไปนิพพาน นี่ว่ากันถึงท่านที่มีกำลังใจเข้มข้นปานกลางหวังไม่ต้องการลงอบายภูมิทุกชาติ ถ้ายังจะเกิดกี่ชาติก็ตามไม่ต้องการลงอบายภูมิ ต่อนนี้ไปก็จะพูดถึงอารมณ์ใจปกติของบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ที่มีกำลังใจยังไม่เข้มข้นนัก คิดว่าชาตินี้เราไม่ลงอบายภูมิได้ก็ดีแล้ว ถ้าตายจากความเป็นคนเราจะเกิดเป็นเทวดาก็เอาจะเกิดเป็นนางฟ้าก็เอาจะเกิดเป็นพรหมก็เอา หรือว่าจะกลับมาเป็นคนใหม่ก็เอาแต่ว่าเราไม่ต้องการลงอบายภูมิ อันนี้ที่จะบอกว่านี่เป็นการป้องกันได้ชาติเดียว แต่ว่าทุกคนที่ปฏิบัติในการป้องกันได้ชาติเดียวได้ไม่นานนักอารมณ์ใจเข้มข้นก็สามารถป้องกันได้ทุกชาติ ถ้าป้องกันอบายภูมิได้ทุกชาติก็มีโอกาสจะเข้านิพพานได้โดยง่าย มีวิธีปฏิบัติป้องกันชาติเดียวคือเอาชาตินี้ชาติหน้าจะเป็นยังไงว่ากันใหม่ ก็ขอให้บรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ความดีที่ท่านทำเนี่ยท่านทำทุกอย่างเป็นความดีหมด อย่างการที่ท่านถวายสังฆทานสังฆทานนี่ก็มีอานิสงส์สูงมาก คนที่ถวายสังฆทานแล้วครั้งหนึ่งในชีวิต บุญบารมีของท่านจะต้องไปเกิดเป็นเทวดาและนางฟ้าชั้นที่ห้าที่เรียกว่านิมมานรดี แต่ว่าส่วนใหญ่ของคนที่ถวายสังฆทาน มักจะไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าคนหลายๆคนติดดาวดึงส์ แต่ความจริงบารมีจริงๆสูงกว่าดาวดึงส์ดาวดึงส์เป็นสวรรค์ชั้นที่สอง สวรรค์ชั้นนิมมานรดีเป็นสวรรค์ชั้นที่ห้า ตามพระสูตรที่กล่าวไว้ในวิมานวัตถุในพระไตรปิฎก ท่านกล่าวว่ามีพี่น้องสองคนสมัยพระพุทธเจ้า เป็นผู้หญิง สำหรับคนพี่ชอบถวายทานกับพระที่ท่านชอบใจ คือพระองค์ใดองค์หนึ่งก็ตามที่ชอบใจปฏิบัติถูกใจถวายทานกับเฉพาะองค์นั้น สำหรับน้องสาวก็จะถวายทานมั่งจะเอาแบบพี่สาวเอาแบบเฉพาะ แต่ว่าพอดีพบพระอรหันต์เข้า พระอรหันต์ท่านก็แนะนำบอกว่าการถวายทานเฉพาะบุคคลโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอรหันต์มีอานิสงส์มาก ท่านไม่ปฏิเสธ แต่ท่านบอกว่าการถวายทานแก่พระอรหันต์100 ครั้ง มีผลไม่เท่ากับถวายทานแด่พระปัจเจกพุทธเจ้า1 ครั้ง ถวายทานแด่พระปัจเจกพุทธเจ้า100 ครั้ง มีผลไม่เท่ากับถวายทานแด่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า1 ครั้ง ถวายทานแด่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า100 ครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายสังฆทาน1 ครั้ง ท่านบอกว่าการถวายสังฆทานมีอานิสงส์เลิศเป็นกรณีพิเศษฉะนั้นโยมอยากจะทำทานให้มีผล มีผลมากก็จงถวายเป็นสังฆทาน ท่านคนนั้นก็บอกว่าถวายสังฆทานทำยังไง ท่านก็บอกว่าไม่ต้องมีพิธีกรรม เป็นแต่เพียงว่าถ้าพระนั่งอยู่องค์เดียว นำของก็ไปถวายบอกว่าของนี้ถวายเป็นสังฆทาน พระก็จะไปใช้ในรูปของสังฆทาน ถ้าหากว่าพระนั่งอยู่ตั้งแต่สี่องค์ขึ้นไปไม่ต้องพูดอะไรเลย แต่ว่าอย่างของเรานี่ญาติโยมพุทธบริษัทนำมาถวายเนี่ยอาตมาทราบแล้วว่าเป็นสังฆทานเนี่ยก็ไม่ต้องบอก แต่โยมผู้หญิงก็ถวายตามนั้นถวายทุกครั้งเป็นสังฆทานหมด ปรากฏว่าเมื่อตายจากความเป็นคนสองพี่น้องพี่ก็ตายน้องก็ตาย คนพี่ไปเกิดเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีนางฟ้าเป็นบริพารหลายพันคน มีวิมานแพรวพราวเป็นแก้วเป็นทองระยับ สำหรับน้องสาวตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นนางฟ้าชั้นนิมมานรดีชั้นที่ห้า อยู่มาวันหนึ่ง ปรากฏว่า น้องสาวมาเยี่ยมพี่สาว มันยืนคุยกันพระอินทร์เห็นเข้าเห็นว่านางฟ้าที่ไหนมาแปลกประหลาด มีรูปร่างสวยงามเป็นพิเศษมีเครื่องประดับแพรวพราวแสงสว่างก็มาก ท่านเมื่อสองพี่น้องจากกันไปแล้วท่านก็ไปถามพี่สาวที่อยู่ชั้นดาวดึงส์ถามว่าใครมาคุยกับเธอ ท่านก็บอกว่าคนที่มาคุยนั่นคือน้องสาวเวลานี้ไปอยู่ชั้นนิมมานรดี เพราะเธอถวายสังฆทาน ก็เป็นนั้นว่าการถวายสังฆทานเนี่ยมีอานิสงส์มากเป็นพิเศษ ถ้าญาติโยมติดใจในสังฆทานก็สามารถจะกันนรกได้ในครั้งหนึ่ง แต่เอาอย่างนี้ดีกว่าเอาให้มันแน่นอน คือตั้งใจยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจ หมายความว่านึกถึงพระพุทธเจ้าไว้เป็นอารมณ์คำว่าเป็นอารมณ์เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าต้องทั้งวัน กินข้าวไม่นึกถึงก็ได้ทำจาระปัสสาวะไม่นึกถึงก็ได้จะนึกถึงก็ได้ตามใจชอบ แต่ว่าตื่นมาใหม่ๆหรือก่อนหลับตั้งใจนอบน้อมคือนมัสการไหว้นึกถึงพระพุทธเจ้าด้วยตั้งใจไหว้แทนด้วยด้วยความเคารพ หรือว่าถ้าเจริญกรรมฐานให้เจริญพุทธานุสติกรรมฐาน นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ อย่างที่เราฝึกมโนยิทธินี่ก็เป็นพุทธานุสติเพราะก่อนที่ทำอะไรทั้งหมดครูต้องแนะนำให้นึกถึงพระพุทธเจ้า หรือพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งอันนี้เป็นพุทธานุสติ แต่ว่าใช้กำลังเป็นอภิญญา ด้วยการที่นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งของคนที่ไม่เคารพพระพุทธเจ้าเลย อย่างกับพราหมณ์อธินกะปุปกะพราหมณ์ ตระกูลนี้เขาเป็นอาจารย์ของพราหมณ์เขาไม่เคารพพุทธศาสนา พอเล่าย่อๆมือก็ไม่ไหว บาตรก็ไม่เคยใส่ เทศก็ไม่เคยฟัง ต่อมาลูกชายเขาป่วยไข้ไม่สบายในเมื่อมันไม่หาย มีทุกขเวทนามาก จึงมีความรู้สึกว่าความเป็นมหาเศรษฐีทรัพย์สินของพ่อไม่มีความหมาย พ่อแม่ไม่มีความหมายหมอไม่มีความหมายเพราะไม่ได้ช่วยเราหายจากโรคหนักเข้า ต่อมาเขาก็นึกถึงพระพุทธเจ้าคิดว่าเขาลือกันว่าพระสมณะโคดมนี้ใจดี ช่วยเปลื้องทุกข์ของคนได้ จึงนึกในใจว่าขอให้พระสมณะโคดมมาช่วยให้หายโรค ขณะที่นึกอยู่อย่างนั้นนั่นเองก็บังเอิญเขาตายเวลานั้น เมื่อตายจากความเป็นคนก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ถ้ามีต่างหูเกลี้ยงไม่มีเครื่องประดับจึงมีนามว่ามัตตกุณลีเทพบุตร แปลว่าเทพบุตรผู้มีต่างหูเกลี้ยง ต่อมาพ่อกับลูกพบกันเขาเล่าลัดไปเลยเวลาจำกัด ลูกก็แนะนำพ่อบอกให้ทำบุญในศาสนาของสมณะโคดมเธอได้เป็นเทวดาแล้ว พ่อก็มีความมั่นใจไปเห็นอย่างนั้นจึงไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตร ไปถึงก็ถามว่าพระสมณะโคดม คนที่นึกถึงชื่อท่านอย่างเดียว ไม่เคยยกมือไหว้ แล้วก็ไม่เคยใส่บาตรไม่เคยฟังเทศน์ ตายแล้วเป็นจะไปเกิดบนสวรรค์มีไหม พระพุทธเจ้าก็กล่าวว่าพราหมณะดูก่อนพราหมณ์ คนที่ไม่เคยไหว้ยกมือไหว้ตถาคตไม่เคยใส่บาตรไม่เคยฟังเทศน์ นึกถึงชื่ออย่างเดียว ตายแล้วไปเกิดเป็นสวรรค์ไม่ใช่นับร้อยนับพันนับเป็นโกดโกด ท่านก็ถามว่าเมื่อเช้านี้เธอพบแล้วใช่ไหมพราหมณ์ก็ยอมรับว่าพบแล้ว หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้เรียกมัตตกุณลีเทพบุตรให้มาพร้อมวิมาน ในเมื่อวิมานของเทวดาลอยมาเทวดาก็มาด้วยคนก็แตกตื่นตกใจกันดีใจมากไม่เคยเห็นเทวดาไม่เคยวิมาน พอวิมานลอยเข้ามาใกล้มัตตกุณลีเทพบุตรจึงลงจากวิมานมาเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตรกราบที่เท้า หลังจากนั้นพระเจ้าก็ทรงเทศน์พอเทศจบเธอได้เป็นพระโสดาบัน รวมความว่าถ้าญาติโยมพุทธบริษัททุกคน ไม่ต้องการให้ลงนรกในชาตินี้แต่ชาติหน้าไม่ทราบเหมือนกันนะ ให้ตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอนุสติคือตามนึกถึงไว้ด้วยความเคารพ อย่างนี้เวลาใกล้จะตาย กำลังใจที่นึกถึงพระพุทธเจ้าจะรวบรวมเป็นสมาธิจะเห็นภาพพระพุทธรูปพระพุทธเจ้า อย่างนี้ทุกท่านจะไม่ลงนรก ต่อนนี้ไปก็ขอแนะนำการปฏิบัติพระกรรมฐาน การปฏิบัติพระกรรมฐานหมวดที่ปฏิบัติกันนี้เป็นหมวดที่3พระกรรมฐานจริงๆในพุทธศาสนาหลักใหญ่มี40กอง แล้วก็ถ้าจัดเป็นหมวดก็ได้4หมวดคือหมวดที่1เรียกว่าสุขวิปัสสโก หมวดนี้ปฏิบัติกันทั่วไปหมวดนี้ไม่มีความเป็นทิพย์หูเป็นทิพย์ก็ไม่มีตาเป็นทิพย์ก็มีไม่เห็นผีไม่เห็นเทวดาไม่เห็นนรกสวรรค์ แต่ว่ามีฌานได้ เป็นพระอริยเจ้าได้แต่ไม่มีความเป็นทิพย์ หมวดที่2เรียกว่าเตวิโชหรือวิชาสาม หมวดนี้ฝึกอันดับแรกต้องได้ทิพย์จักขุญาณก่อน คือเห็นเทวดาได้เห็นนรกได้เห็นสวรรค์ได้เห็นพรหมได้เห็นสิ่งลี้ลับได้ และต่อไปก็ต้องฝึกปุพเพนิวาสานุญาณคือระลึกชาติได้โดยไม่จำกัด ถ้าต่อนั้นเป็นไปเป็นพระอริยเจ้าเรียกว่าวิชาสาม หมวดที่สามเรียกว่าชลพิญโยคือปัญญาหก หมวดนี้มีความเป็นทิพย์ด้วยสามารถไปสู่สถานที่นั้นๆด้วยอย่างที่จะฝึกกันวันนี้ อันดับแรกครูก็จะแนะนำให้ไปพระจุฬามณีเจดีย์สถานที่อยู่ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ หลังจากนั้นบรรดาญาโยมพุทธบริษัทถ้ามีกำลังใจเข้มแข็งก็จะพาไปแดนนิพพาน ที่เขาเรียกว่านิพพานศูนย์บ้างไม่ศูนย์บ้างวันนี้ท่านไม่ก็จะหมดสงสัยถ้าปฏิบัติได้นะ และหมวดที่สี่เรียกว่าสมิทายานมีความฉลาดมากขอแนะนำหมวดที่สาม หมวดที่สามที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทกำลังจะปฏิบัติกันอยู่นี้ เรียกว่าสละปิญโยคือเปปิญญา อันดับแรกบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนจะต้องได้ทิพยานก่อน ทีนี้การปฏิบัติ ส่วนใหญ่ของบรรดาท่านพุทธบริษัทบอกว่าปฏิบัติอยู่ที่วัดเนี่ยมันดี พอกลับไปถึงบ้านปรากฏสลายตัวบ้างเฝือไปบ้างอะไรบ้างเป็นต้น ทั้งนี้ก็ขอให้ทราบผลการปฏิบัติ ถ้าการปฏิบัติจะทรงตัวได้จริงก็คือหนึ่งทุกคนต้องมีศีลบริสุทธิ์ ถ้าศีลไม่ทรงตัวสมาธิก็สลายตัว จะเป็นศีลห้าก็ได้เป็นศีลแปดก็ได้เป็นกำหนด10ก็ได้อะไรก็ได้ตามใจชอบ เมื่อศีลบริสุทธิ์แล้วกำลังจิตสะอาดสมาธิก็เกิดศีลกับสมาธินี่คู่กัน มันโยงกันหมด เมื่อสมาธิเกิดแล้ววิปัสสนาญาณก็เกิด จะรวมความว่าศีลสมาธิปัญญาต้องควบคู่กันไป เมื่อวันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายอันดับแรกให้รู้ลมหายใจเข้าออก หรือว่าเวลาหายใจเข้า รู้อยู่ว่าหายใจเข้า เวลาหายใจออกรู้อยู่หายใจออก หายใจเข้ายาวหรือสั้น หายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้ แต่ว่าเวลารู้นี่ ขอบรรดาญาโยมทุกคนจงอย่าบังคับร่างกาย บางทีร่างกายให้ใจเบาเรามีความรู้สึกน้อย เคยบังคับให้ร่างกายให้ใจหนักๆอันนี้ไม่ถูกต้อง ร่างกายจะให้ใจเบาจะให้ใจหนักเป็นเรื่องของร่างกาย แต่ว่าเอาจิตใจเข้าไปรับทราบว่าเวลานี้ให้ใจเข้าเวลานี้ให้ใจออก อย่างนี้ถือว่าจิตมีสมาธิในอานาปานุสติกรรมฐาน ต่อไปอันดับที่สอง เมื่อทรงกำลังใจได้พอสมควรก็ภาวนาตาม คือเวลาให้ใจเข้านึกตามว่านะมะ ให้ใจออกนึกตามว่าพะทะนะมะพะทะนี่เป็นธาตุสี่ในกรรมฐาน40เป็นกรรมฐานของพระพุทธเจ้าไม่มีใครสร้างขึ้น ก็ถือว่าถ้าเราปฏิบัติตามที่พระเจ้าสอนทุกอย่างก็เป็นพุทธานุสติ เป็นการปฏิบัติตาม ตอนนี้เวลาให้ใจเข้านึกว่านะมะใจออกนึกพะทะ เวลาฝึกจริงๆครูใช้ภาวนาประมาณ10 นาที ขณะที่ญาติโยมภาวนาอยู่นี้จงอย่าอยากรู้อยากเห็นอะไรเป็นขาด ถ้าอยากรู้อยากเห็นก็เวลานั้นจิตจะฟุ้งซ่าน เพราะความเป็นทิพย์ยังไม่เกิดตอนนี้ เวลานี้คือมีความต้องการให้จิตทรงตัว หลังจากครูให้ภาวนาประมาณ10 นาทีแล้ว ต่อไปครูก็ค่อยเข้าไปแนะนำ ครูก็คือคนที่ไปนั่งข้างหน้าและนั่งกลางวง ขณะที่มีคนก็ไปนั่งกลางวงตอนนั้นขอทุกคนโปรดทราบว่าเขาจะไปแนะนำ ตอนนั้นขอญาติโยมทั้งหมดเลิกภาวนา ไม่ภาวนาเลย และลมหายใจเขาออกก็ไม่สนใจ ปล่อยตามสบาย แต่ว่าเอาจิตใจเอาหูไปตั้งใจฟังคำแนะนำของผู้แนะนำ ผู้แนะนำเขาจะแนะนำในการตัดกิเลส เวลานั้นถึงแม้เราจะตัดกิเลสไม่ได้แต่หูตั้งใจฟัง สำเนียกกระแสธรรมะ ขณะนั้นจิตของท่านยังว่างจากกิเลส เมื่อจิตว่างจากกิเลสความสะอาดก็จะมีขึ้น ในการฝึกอย่างนี้จะต้องได้ทิพยญาณก่อน แต่จงอย่าเข้าใจว่ามีลูกตาเป็นทิพย์อันนี้ไม่ใช่ คำว่าทิพยญาณแปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์ อันนี้ต้องจำให้ดีนะ ที่ปฏิบัติกันมาย่อมได้ไม่สม่ำเสมอกัน บางคนจิตสะอาดน้อย ความเป็นทิพย์ก็เกิดน้อย จะมีแต่ความรู้สึกทางใจอย่างเดียว จิตไม่เห็นภาพ ถ้าท่านที่จิตสะอาดปานกลาง มีความรู้สึกแล้วจิตเห็นภาพแต่ไม่ชัดเจนนะ ท่านที่จิตสะอาดถึงที่สุด เมื่อมีความรู้สึกแล้วจิตเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมาก ก็ในที่สุดก็ถือว่าถือความรู้สึกเป็นสำคัญ ถ้าหากว่าครูก็เห็นว่าความเป็นทิพย์ของจิตมีพอสมควร เขาก็จะหยุดแนะนำ หลังจากนั้น ถึงความรู้สึก ถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมีอยู่ข้างหน้าบ้าง คำถามของเขานี้ให้ทราบว่าเขาไม่ได้ถามถึงตัวเขา เขาถามถึงเทวดาหรือนางฟ้าหรือพรหมที่หรือพระอริยเจ้าที่ท่านสงเคราะห์ท่านมามาก ถ้ามีความรู้สึกว่ามีให้ตอบทันทีว่ามีอย่ายั้งตัว ไม่ต้องกลัวผิดให้ถือว่าเรากำลังเรียนไม่ใช่มาสอบกัน ถ้าเราถามว่าท่านที่อยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่นี่ความรู้สึกคนในวงอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ไม่จำเป็นต้องตามกันถ้าเหมือนกันก็ตอบเหมือนกันถ้าไม่เหมือนกันก็ตอบตามความรู้สึกของตัวเอง ถ้ามีความรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายตอบตามความรู้สึกนั้น เขาถามว่าแต่งตัวสีอะไร เราก็ตอบตามความรู้สึก ถ้าครูถามทั้งสามระดับนี้ครูก็มีความมั่นใจว่ามีสภาพแจ่มใสพอ หลังจากนั้นครูก็อาจจะให้ซักซ้อมให้แนะนำในการตัดกิเลสอีกครั้งหนึ่งเพื่อจิตสะอาดมากขึ้น ต่อจากนั้นไปครูก็จะนำแนะนำให้ไปพระจุฬามณีเจดีย์สถาน ซึ่งตั้งอยู่ที่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นที่นมัสการของเทวดาและพรหมทั้งหมด จากตรงนั้นจะเห็นพระพุทธเจ้าพระอรหันต์เทวดากับพรหม จะเห็นความสวยสดงดงามของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ สำหรับญาติโยมและเด็กๆที่ได้แล้วแต่วานนี้และวันก่อนๆตั้งแต่นี้ไปตั้งใจกำลังใจตามนี้ให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าความเกิดในมนุษย์โลกมันเต็มไปด้วยความทุกข์ ความหิวก็ทุกข์ความกระหายก็ทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายก็ทุกข์ความปรารถนาไม่สมหวังก็ทุกข์ความตายก็ทุกข์ ในเมื่อมนุษย์โลกมันทุกข์อย่างนี้แล้วก็เราไม่ต้องการกลับมาเกิดมนุษย์โลกต่อไป นี่เราก็มองไปดูสวรรค์กับพรหมโลก สวรรค์ก็ดีพรหมโลกมีแต่ความสุขอย่างเดียวไม่มีทุกข์ แต่ว่าสวรรค์กับพรหมโลกนี่ก็มีความสุขไม่นาน ถ้าหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาเกิดใหม่ มีทุกข์ต่อไป ดินแดนที่จะมีความสุขจริงก็คือนิพพาน สวรรค์ก็ดีพรหมโลกก็ดีนิพพานก็ดีเราก็พบมาแล้วหายสงสัยแล้ว ตอนนั้นไปก็ตัดสินใจว่าถ้าเราตายเมื่อไรก็ไปนิพพานเมื่อนั้น หลังจากนั้นก็รวบรวมกำลังใจภาวนาหายใจเข้านึกว่านะมะจะออกนึกพระทะ และตั้งใจจับพระรูปโฉมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ชัดเจนแจ่มใสตามกำลัง อย่าลืมว่าการปฏิบัติแบบนี้เป็นพุทธานุสติกรรมฐานแต่ใช้กำลังของมโนมยิทธิกำลังของอภิญญา มีพระพุทธเจ้านำ ถ้าเจ้าแล้วก็จิตใจไปตั้งไว้ที่นิพพานตอนนั้นไปถ้าครูอาจารย์เข้าไปสอบซ้อม จะมีการคล่องตัวและมีสภาพแจ่มใสมาก ตอนนี้ไปบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายหันหน้าไปทางพุทธรูปตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน